กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บนะครับได้ทำการสังเกตการในอวกาศห้วงลึกนะครับ มีการส่องไปแล้วค้นพบแสงจากกาแล็กซี่โบราณนะครับซึ่งเป็นกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ แล้วอยู่ในยุคแรกๆของการก่อตัวของจักรวาลเลยนะครับที่สำคัญคือกาแล็กซี่ตัวนี้นะครับมีลักษณะคล้ายกับทางช้างเผือกของเราด้วยชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้3ช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้ง3ช่องเลยนะครับกาแล็กซี่นี้ถูกตั้งชื่อว่า Big Wheel ครับนะฮะ เจมส์เว็บได้ทำการส่องไปแล้วก็วิเคราะห์แสงที่ได้จาก วงล้อขนาดใหญ่นี้นะครับ ค้นพบว่ากาแล็กซี่ดังกล่าวเนี่ยมีเป็นกาแล็กซี่ขนาดยักษ์ที่มีแสงเดินทางมา มากกว่า 12,000 ล้านปี นะครับ กว่าที่เราจะมาค้นพบนะครับบทความนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Astronomy นะฮะ โดยกาแล็กซี่ตัวนี้ความโดดเด่นของเขาคือเป็นกาแล็กซี่ที่มีรูปทรงแบบจานดิสก์หรือว่ากาแล็กซี่จานหมุนนะฮะ ซึ่ง นักวิทยาศาสตร์เนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า ในยุคเริ่มต้นของ Big Bang เนี่ยนะฮะ กาแล็กซี่ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นเนื่องจากความหนาแน่นของกลุ่มก๊าซมันมีสูงมาก การที่กาแล็กซี่จะก่อเกิดในยุคแรกๆเนี่ยมันจะเกิดความสับสนวุ่นวายมากนะครับซึ่งมันโอกาสที่จะน้อยมากที่จะเกิดกาแล็กซี่ที่มีลักษณะเป็นจานหมุน อย่างทางช้างเผือกของเราก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับเป็นกาแล็กซี่ที่มีรูปทรงเป็นจานดิสเหมือนกัน แต่เราเนี่ยเป็น generation ที่3แล้วนะครับของจักรวาลนี้ เพราะฉะนั้น เราจึงอยู่ในช่วงที่ความหนาแน่นของกลุ่มก๊าซนี่ไม่เยอะแล้วเราสามารถก่อตัวได้นะครับคือลักษณะของกาแล็กซี่เนี่ยในแต่ละรูปทรงเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกลักษณะการก่อเกิดและช่วงเวลา นะฮะอย่างที่ความรู้เดิมที่เรามีอยู่นะครับ ก็คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค้นพบว่าส่วนใหญ่ที่เราส่องไปเนี่ยกาแล็กซี่เก่าๆนะฮะที่มีอายุใกล้ๆกันกับพวกหลังจากบิ๊กแบงนะครับสักไม่เกิน 2,500 ล้านปีขึ้นมานะฮะคือก่อนหน้านั้นเราอาจจะไม่เห็นนะฮะ เพราะว่าแสงของจักรวาลที่ส่องมาเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีความสับสนวุ่นวายมากนะครับมันก็เลยจะทำให้เรามองได้ยากนะครับแล้วก็กล้องก็จะไม่สามารถส่องไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ ทีนี้ยุคแรกๆความหนาแน่นของก๊าซสูงมากการก่อเกิดกาแล็กซี่เนี่ยนะฮะมันอาจจะเกิดการรวมตัวเกิดการโน้มถ่วงกันในหลายๆทิศทางจนกระทำให้ ตัวรูปทรงของกาแล็กซี่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นก้อนกลมๆมากกว่านะครับแล้วก็มีความไม่เป็นระเบียบอยู่ในนั้นเยอะนะฮะซึ่งกาแล็กซี่ที่รวมตัวกันอย่างรวดเร็วเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจะไม่เป็นรูปทรงจานดิสนะฮะก็จะเป็นรูปทรงขมุกขมัวเป็นก้อนเบี้ยวๆบูดๆแล้วก็จะมีอายุสั้นด้วย เพราะว่ามันเกิดจากการรวมตัวอย่างรวดเร็วนะฮะกิจกรรมทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะฮะการฟิวชั่นการขยายตัวการบริโภคกลุ่มก๊าซการบริโภคเชื้อเพลิงมันจะทำอย่างรวดเร็วแล้วก็หมดอายุอย่างรวดเร็วเกิดการโนวาเกิดการชนกันเกิดการรวมกันหรือเกิดหลุมดำแล้วก็ดูดเข้าหากันอย่างรวดเร็วกาแล็กซี่ที่มีรูปทรงที่ไม่เสถียรเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะมีอายุสั้น สิ่งที่เจมส์เว็บถ่ายเจ้า Big Wheel นี้ได้ก็เลยเกิดเป็นความขัดแย้งซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์บอกว่าแบบจำลองทางจักรวาลที่เรามีอยู่เนี่ย เราน่าจะต้องปรับความคิดหรือว่าปรับทฤษฎีกันใหม่ นะฮะเพราะว่านี่คือความรู้ใหม่ที่เราได้รู้เลยว่า ถ้าเป็นกาแล็กซี่ที่ก่อตัวในรูปจานดิสมันจะต้องเกิดจากการกระแสไหลวนนะครับหรือว่าแรงดึงดูดของกลุ่มก๊าซเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป มันจะต้องใช้เวลานานมากกว่าจะก่อตัวรูปทรงนี้ได้แต่รูปทรงมันจะเสถียรนะฮะสังเกตจากทางช้างเผือกของเราสิครับนะฮะแกนกลางแล้วก็มีเส้นสายของแนวก๊าซเนี่ยที่เกิดขึ้นก็คือแนวของพวกระบบดาวต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในนี้นะครับที่มันเป็นพวงสายเนี่ยแต่ละสายเนี่ยมันจะโค้งวนแล้วก็ยืดยาวไอการโค้งและยืดยาวออกมาจนกระทั่งเรียงกันเป็นแผ่นแบนๆแล้วเหมือนเป็นกงจักรหมุนเนี่ยนะฮะมันก็คือเวลานั่นเอง มันคือเกิดจากการสะสมแล้วค่อยๆเกิดขึ้นค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วมีความสม่ำเสมอด้วยมันเหมือนกับเราปั้น หม้อปั้นแจกันปั้นอะไรขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยถ้าเราปั้นด้วยความรวดเร็วมันก็จะออกมาเป็นรูปทรงแบบเละๆเทะๆใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราค่อยๆปั้นค่อยๆหมุนมันแล้วก็สม่ำเสมอเกลี่ยมันไปมันก็จะออกมาเป็นจานที่เป็นรูปทรงแบนๆโค้งๆสวยๆหรือเราตีเกลียวข้างในมันก็จะเกิดเกลียวสวยงามมันเกิดจากการที่ค่อยๆประดิษฐ์และค่อยๆสะสมขึ้นมานะฮะมันเป็นเหตุและผลอยู่ว่า ถ้าเป็นกาแล็กซี่ที่เป็นรูปทรงจานดิสมันจะต้องเกิดจากการใช้เวลานานๆแล้วก็พิถีพิถันแล้วก็ต้องไม่มีปัจจัยอะไรมาทำให้มันวุ่นวายด้วยนะใช่ไหมฮะ แต่ สิ่งที่เจมส์เว็บถ่ายภาพมาได้นะฮะเจ้า Big Wheel ตัวนี้มีขนาดใหญ่มากๆนะครับเขาบอกว่ามันอาจจะใหญ่กว่า กลุ่มกาแล็กซี่ที่เราเคยถ่ายภาพมาได้นะฮะถึง3เท่า แล้วคำนวณระยะทางการเดินทางของแสงนะฮะทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันจะมีอายุถึง 12,000 ล้านปีจักรวาลเนี่ยนะฮะตั้งแต่บิ๊กแบงมาเนี่ย 13,800 ล้านปี ไอ้ตัวนี้ อายุใกล้ๆเรียกว่าเป็นกาแล็กซี่ยุคแรกๆของจักรวาลเลยมันตรงทฤษฎีหนึ่งตรงที่ว่า มันเกิด จากการที่ค่อยๆเกิดค่อยๆเป็นรูปทรงจานดิสใช่ไหมฮะ แล้วมันก็มีอายุยืนยาวยาวนานแต่ในยุคแรกๆเนี่ยที่มีความสับสนวุ่นวายมีความหนาแน่นของก๊าซสูงมีการเกิดขึ้นของกลุ่มดาวระบบดาวและกาแล็กซี่เป็นจำนวนมาก เจ้าระบบ Big Wheel เนี่ยมันอยู่รอด อยู่รอดจากการ merge รวมกันการชนกันการดูดกันหรือการ สับสนวุ่นวายเหล่านี้ได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กำลังสนใจครับว่าเจ้ากาแล็กซี่ Big Wheel ตัวนี้นะฮะ มันจะให้ความรู้ใหม่ๆกับเราหรือไม่นะครับเขาบอกมันมีความเร็วในการหมุนเนี่ยเทียบเคียงกับกาแล็กซี่ super spiral ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล นะฮะแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่ากาแล็กซี่ที่เทียบเคียงได้ในยุคนั้นถึง3เท่า และเป็นหนึ่งในกาแล็กซี่ที่มีมวลมากที่สุดที่เคยสังเกตได้พบในจักรวาลยุคแรก มีภาพถ่ายนะฮะที่เจมส์เว็บรวบรวมมาได้นะครับ นี่คือ จะเห็น Big Wheel เนี่ยเป็นสีส้มๆแล้วก็เป็นจานดิสอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับขวามือด้านบนนะฮะคุณจะเห็นอะไรครับคุณจะเห็นอีกกาแล็กซี่หนึ่ง ที่เป็นลักษณะฟุ้งกระจายอยู่เห็นไหมฮะ นั่นน่ะคือกาแล็กซี่ที่มีขนาดเล็กกว่านะเล็กกว่ามากๆนะครับ คือมันอยู่ใกล้กว่าครับอันนี้ไออันสีขาวๆด้านบนเนี่ยอยู่ห่างออกไปแค่ 1,500 ล้านปีแสง แต่ Big Wheel เนี่ย 12,000 ล้านปีแสง เพราะฉะนั้น ก็เลยขนาดต่างกันถึง50เท่าแล้วก็ความสับสนวุ่นวายของไอ้ดวงสีขาวๆเนี่ยเยอะกว่าฟุ้งกระจายเลยเห็นไหมฮะเป็นกาแล็กซี่ที่ไม่มีรูปทรงถ้าจะหมดอายุนะไอ้ดวงสีขาวข้างบนหมดอายุก่อน นะครับ แล้ว Big Wheel เนี่ยอยู่ทนนานกว่าเยอะแล้วขนาดใหญ่กว่าด้วยนะครับอยู่ไกลกว่าส่วนอันข้างล่างที่แหลมๆอันนั้นเขาไม่ได้บอกข้อมูลมาว่ามันคืออะไรแต่ผมดูทิศทางแล้วน่าจะอยู่ไกลออกไปอีก <laughs> อาจจะเป็นกาแล็กซี่เก่าแก่อีกอันหนึ่งนะครับ น่าสนใจครับว่าการค้นพบนี้นะครับมันจะทำให้เราได้ทำการ ศึกษาแล้วก็หาความเข้าใจ ในช่วงของยุคเริ่มต้นของ Big Bang นะครับทุกวันนี้ทฤษฎีเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าคงที่ของ Hubble นะครับได้ค่อยๆถูก เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับจากเดิมที่ Hubble บอกว่าเราขยายตัวอยู่ตลอดเวลาด้วยอัตราเร็วคงที่นะฮะที่ประมาณ17กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ เราขยายตัวออกจากที่เดิมตลอดเวลา มาจนถึงทุกวันนี้เราก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการขยายตัวของเราเนี่ยมันเร็วขึ้นครับมันเพิ่มขึ้น จักรวาลเนี่ยยิ่งมีอายุเยอะนะเรายิ่งขยายตัวแผ่ขยายออกไปใหญ่ขึ้นแล้วระบบดาวและกาแล็กซี่ต่างๆเนี่ยได้เคลื่อนตัวออกจากจุดศูนย์กลางเนี่ยในความเร็วที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับยิ่งนานวันยิ่งมีความเร็วสูงขึ้น เราไม่ได้อยู่เป็นค่าคงที่แบบทฤษฎีของเอ็ดวินฮับเบิลแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเพียงแต่ว่าเรากำลังหาทฤษฎีใหม่ที่จะมาอธิบายว่าเอ๊ะแล้วสมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะรวมไปถึงเรื่องที่มีสิ่งอื่นๆอยู่ก่อนบิ๊กแบงด้วยหรือไม่นะฮะเพราะว่าสุดท้ายเราก็ค้นพบว่า แสงที่มันเก่าแก่กว่า 13,800 ล้านปีเนี่ย มันลอยมาถึงเราไม่ได้ครับมันไล่เราไม่ทันเพราะเราถอยห่างในอัตราที่เร็วกว่ามันนิดนึงมันก็เลยไม่สามารถวิ่งมาถึงเราได้ เราก็เลยมีความรู้แค่ 13,800 ล้านปีจากบิ๊กแบงทั้งที่ก่อนหน้าบิ๊กแบงอาจจะมีจักรวาลหรือมีเอกภพอื่นอยู่ก็เป็นได้การศึกษาเรื่องเกี่ยวกับจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับนะฮะก็อัปเดตไปพร้อมๆกันกับเรื่องเล่าอวกาศนะครับฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับมีข้อมูลอะไรใหม่ๆน่าสนใจมานั่งคุยกันนะครับใครที่ไม่ชอบแต่ชอบมาคอมเมนต์ทุกคลิปเลยนะบอกเราจะไปรู้ทำไม ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยเดี๋ยวก็เกิดแก่เจ็บตายอยู่บนโลกไม่สามารถออกไปนอกโลกได้อยู่แล้วเราจะไปสนใจทำไมว่าบนดวงดาวมันมีอะไรบิ๊กแบงมันเกิดเมื่อไหร่ใครจะเป็นยังไงเราจะสนใจทำไมนะฮะ การที่เรามีความรู้มากกว่ามนุษย์หินสมัยโบราณนั่นคือความใคร่รู้ทำให้เราฉลาดมากขึ้นถ้าคุณคิดว่าเราอยู่บนโลกนี้อย่างเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็ตาย คุณคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่วิวัฒนาการ เรื่องเล่าอวกาศ